ก็กราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะรายการ ที ที Gamer Channel ครับ วันนี้ เราก็จะมานี่นะครับ โอเคครับ ก็กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปเบาเสียงมาเสียงดังเกิน โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการแคสเกมกันนะครับ แคสเกมจากตอนนั้นที่ผมใช้โปรแกรม ไอ อี ซี ใช่ไหมครับ Rec Recorder นี่ครับโปรแกรมนี้ วันนี้เราจะมาสอนทำ มาสอนแคส เอส ซี อาร์ Pro สองกันครับนี่ครับบึมเลย นี่เราแค่กดเข้ามาตรงนี้ มานี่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  นี่ครับนี่เลย นี่เลยนี่จะเป็นแบบนี้ ให้ ให้เรากดตรงนี้มันจะเริ่มแคสให้เรา แล้วเราก็ถ้าเกิดไปตั้งค่าตั้งนี่เลยครับง่ายๆโปรแกรมนี้ใช้ง่าย ไม่มีอะไรมาก แล้วถ้าเกิดอยากออกนี่ออกนี่เลย โหลดได้ครับใน Google ใน Play Store ครับ นี่มีเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เอส ซี อาร์ Pro สอง
แต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าคุณไม่อยากตายโหงเป็นรายต่อไป ให้รีบย้ายออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ซะ
นี่ครับ
วัดหลงจริง พวกมึงสองคนจับลักลอบเป็นชู้กัน
นี่ครับ บางคนเขียนคอมเมนต์ไม่ดีพักเขาอาจจะใช้ไม่เป็นอะไรไม่รู้ โอเคครับ ไม่อยากพูดมากอยู่คมมันโลก น่าไปกดตรงไลน์ โอเคครับ เราใช้ได้ดีครับโปรแกรมนี้ ก็คิดไม่อาจจะยาวมากครับไม่ยาวเลยแหละ ผมแต่โปรแกรมที่ผมใช้ตอนนี้โอโวกิเนียนะครับโอโวกิเนียก็โหลดใน Google Play Store ได้นี่ Play Store เออพูดง่ายๆเลย นี่โมโบกิเนีย บางคนอาจจะคอมเมนต์ไม่ดี เขาบางคนอาจจะไม่ต้องรู้แต่ใส่รหัส ซี พี ยู อะไรไม่รู้ แต่ผมรู้นะครับ โปรแกรมนี้ผมรู้ แล้วใช้ได้เนี่ย หาวิธีใช้มันตั้งนาน โอ้โห กว่าจะได้ครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่ครับ ก็ใช้ลื่นดีครับ โปรแกรมนี้ก็ลื่นดีไม่น่าจะแหลกนะ ผมว่าคลิปนี้ไม่น่าจะแหลก ถ้าเกิดแหลกก็ขออภัยครับ แต่ผมว่าผมลองแล้วไหนเนี่ยเดี๋ยวแคสไหมครับพี่อี แคส ไปดูครับ <coughs> เจ็บคอ นอนอยู่ก็เลือดน้ำดาวไหล โอเคครับ ถ้าเกิดมีเสียงสาวน้อยล้านแทรกก็ขออภัยครับ เนี่ยตรงนี้มันเป็นโต๊ะเฉพาะเครื่องผมอยู่แล้ว นี่ครับ นี่นะ เลื่อนไหมล่ะครับ เดี๋ยววันไหนสอนลงมานะครับ บาย
พี่ดีใจจริงๆเลยนะ
เอ้ย ยังไม่บายดิ
ได้กลับมาร่วมงานกันอีก
เท่ปะล่ะ ลื่นมาก ก็สามนาทีแล้ว โอ้
เราเลิกถึงพี่เอง พี่นึกว่าทำไมเป็นเรื่องความล้มเหลว แต่ในใจพี่ผมว่า ไม่รู้จะพูดยังไง
ครับโอเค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 โอ เคครับโอเคโอเคโอเค โอเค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  โอเคครับโอเคโอเคโอเค อืมแล้วเราจะมาดูที่ที่อันนี้กัน
ถ้าวันหนึ่งน้อยกลับมาแล้วน้อยจะ
โอเค โต
เพลงอยู่ที่อื่น
โอ้ my god แหลกเลยโอ้ อ้อ โอ้
ผ่านจุดที่แย่ที่สุดที่อาบอกมาแล้ว
เอ๊ะเป็นเหมือนเดิมใช้ที่ไหน
คงไม่มีอะไรที่น้อยจะต้องกลัวอีก
พอ โอ้ my god ก็ยังถือว่าเบาครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าผลของการกลับมาครั้งนี้จะเป็นยังไง
โอเคนะครับ
น้อยก็พร้อมที่จะรับมันค่ะ
โอเค
เพราะคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่ได้รับโอกาส
ก็สี่นาทีแล้วเนี่ย
กลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ใช่ไหมคะ
แล้ว
พี่เสียไม่จริงด้วย
เดี๋ยวผมจะ ผมว่าให้คุณ ช่วยกดติดตามช่องนี้หน่อยครับ
นี่ รักษาให้เขาเนี่ย ก็ยังภูมิใจอยู่ที่เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวแป๊บรอก่อนช้ามีคนยืมเน็ตเยอะ
ต้องคิดด้วยเหรอ ต้องคิดด้วยเหรอเช็คปากเลยเนี่ย
แล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะคะพี่ซันนี่
ขอ
พี่ซันนี่ของน้อยแหละ
จริงปะ
เอออยู่ไหนนะ ช่วยฝากกดติดตามช่องเพื่อนผมนะครับ นี่ครับถาปกรณ์ใจลำมีอยู่สองคลิปเนี่ย
ทำไมถึงมองแม่อย่างนั้นฮะ
สอนลงมอดครับ ไมครับตอนที่หนึ่งเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วโอ้โห
พอแม่ไม่ทอดทิ้งน้อยในวันที่น้อยลำบาก
ก็
น้อยถึงไม่ทิ้งพวกเราเหมือนกัน
ก็ช่วยกันหน่อยครับช่วยกดซับหน่อยครับ เขียนครับถาปกรณ์ไกลลำ
แม่ตั้งใจตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทเสือทองแล้วล่ะ
นี่ครับสมาชิกสามคน
ว่าแม่ จะไม่เป็นนายทุนที่เห็นศิลปินเป็นแค่สินค้า
โอเคนะครับ
ถึงแม้เราจะทำธุรกิจ
นี่
แต่เราก็ต้องมีคุณธรรม
ก็ channel ผมนี่ที
ไม่ใช่เห็นแก่ประโยชน์อย่างเดียว
เอ็น ที Gamer Channel
เงินที่เราใช้ดูแลน้อย
วิดีโอของฉัน
ยังไม่เท่ากับชื่อเสียงที่น้อยสร้างให้กับบริษัทของเราเลยนะ
ก็มีประมาณนี้ครับ ก็มีประมาณนี้ นี่
แม่ครับ ผมภูมิใจในตัวแม่มาก
เนี่ย ไม่ใช่ใช่โอเค โอเคแล้วก็ห้าคลิปละ ห้าทีแล้วดิ เออโปรแกรมนี้ก็ใช้ได้ครับ
เคยได้รับโอกาสดีๆที่หาได้ยาก
เออ อย่างว่าผมขอมาสอนคร่าวๆ
จนมีวันนี้ได้
โปรแกรมโมโบกีเนียหน่อย สอนคร่าวๆครับ
แม่ก็เลยอยากมอบโอกาสดีๆแบบนี้
ตอนแรกคุณจะให้ตั้งค่า ถ้าคุณมี Facebook คุณ
ให้กับเพชรในตม
ตั้ง
ที่พร้อมจะเสียสละ
โหลด อะไรอะ ล็อกอินด้วย Facebook ครับ ตอนแรกเปิดเข้ามาให้มาให้เลื่อนให้เลื่อนชมอะไรแล้วคุณรีบเลื่อนรีบเลื่อน
และแม่ก็อยากให้พี
แล้วมากด ถ้าเกิดคุณมี Facebook กดตรง
มอบโอกาสดีๆแบบนี้
Facebook ถ้าเกิดคุณจำรหัสอีเมลได้
ให้กับคนอื่นต่อไปนะลูก
ให้คุณกดตรงอีเมลนะครับแล้วใส่รหัสอีเมลไป เพราะผมเอาง่ายๆผมจำรหัสได้แต่ผมอยากใช้ Facebook เร็วดี แล้วก็เลื่อนต่อเลื่อนต่อ มันจะมีให้เลื่อนครับ มันจะมีให้เลื่อนใช่ไหม
ผมเดินตามตอบจุดยืนของแม่ไปเลย
อย่าเพิ่งดิ มันจะมีให้เลื่อนใช่ไหมครับแต่แป๊บเด้ง มีให้เลื่อนแล้วคุณเลื่อนมาปั๊บแล้วถ้าเกิดมันมีขึ้นตัวคุณรูทแล้วมันขึ้นมาเป็นแบบมีอะไรแล้วให้คุณกดอันตัว เอ นำหน้าอะไรเนี่ย มันก็จะได้นะครับ แล้วคุณกดตรงนี้เพื่อการบันทึก โอเคครับ ก็สอนคร่าวๆแค่นี้ครับ บาย